นี่ครับกล้วยหวานๆก็สุกนะกล้วยน้ำว้าหวานก็สุกโอ้นี่ก็อร่อยครับ นี่ นี่วันนี้กินมื้อเช้าแล้วครับเนี่ยโอ้กินมื้อเช้าเรียบร้อยเนี่ยอยู่ที่สวนสมุยจุดชมวิวหมู่บ้านสระเกศเหมือนเดิมครับโอ้บรรยากาศดีมากช่วงนี้ฝนตกแต่เช้าครับฝนตกกลางคืนด้วยนะอย่างเช้าเช้ายังปล่อยลงปล่อยๆหน่อยๆนะโอ้บรรยากาศดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ ขนุนลูกใหญ่ๆหอมเลยนะครับโอ้ได้กินขนุนแล้ววันนี้โอ้ต่อด้วยขนุนดีนะกินข้าวเสร็จแล้วต่อด้วยขนุนในวันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราไปผ่าดูนะเราไปผ่าดูโอ้โหลูกใหญ่ครับนะลูกใหญ่หนักมากเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวยกไหวโอ้แล้วอุ้มไปเลยนะอุ้มไปเลยโอ้โหนี่ครับโอ้โหโอ้โห ลูกใหญ่เต็มที่แล้วเนี่ยนี่ครับนี่ นี่ นี่โอ้โห นี่ครับโอ้โห นี่โอ้โห นี่ครับ โอ้ลูกใหญ่เต็มที่เลยนี่ นี่โอ้ลองผ่าดูนะ โอ้ลูกใหญ่เต็มที่เลยเนี่ยโอ้ตรงแบ็คไป นะโอ้หนักอึ้งเลยครับเนี่ยเอาเรามาชมมาดูว่าเนื้อดีไหมต้นโน้นครับ ต้นริมที่จอดรถตรงโน้นนะ เนี่ยอยู่ที่ตรงจอดรถตรงรถเก่าอะนะ ตรงโน้นเป็นเจ้าเฮียฮอนด้าซิตี้ครับนะ นะ นี่อยู่ตรงโน้นนะ เนี่ยต้นโน้นนะตัดมาสองลูกนะ โอ้โหนี่ก็มาลองผ่านดูว่าเนื้อจะดีไหมเรามาชมดูนะ นะ นี่โอ้โหนี่ โอ้เนื้อเหลืองครับนี่ เนื้อเหลืองครับ โอ้นี่ครับ โอ้เนื้อเหลืองอร่อยเหมือนกันโอ้เนื้อดีครับ นี่ครับโอ้เยี่ยมเลย นี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่เนื้อหนาครับเนื้อหนา เนื้อหนาโอ้โห เนื้อหนากรอบได้ดูท่านะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับนะ โอ้สุดยอดครับนะนี่ครับ เนื้อมันนะ โอ้โหจะลอยแล้วนะ อร่อยครับ เยี่ยมกันนะ กรอบอร่อยครับ โอ้ กรอบก็ตอนนี้ก็กรอบ กรอบอร่อยครับ กรอบสุดยอด โอ้ เนื้อกรอบครับ แจ๋วเลย นี่ครับ โอ้ นี่ครับโอ้ ของดีครับอ่ะโอ้โหนะเมื่อกี้กันดูนะโอ้มากางเต็นท์พักผ่อนแล้วได้กินขนุนอร่อยๆนะโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ อาเจีย อาเจียอาเจียอาเจียนั่น อาเจียถอยอย่างใหญ่ นะ โอ้ นี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้โหดูครับ โอ้เนื้อดีครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยโอ้แจ๋วเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่เอาอีกทีอีกที อีกที นี่โอ้โห ติดแล้วเนี่ย โอ้โห ได้หลายชิ้นครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหน่ากินมากๆนะครับนะโอ้โหสุดยอดแล้วไหมโอ้ได้เยอะนะโอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหกินกันนะกินกันอิ่มแล้วครับบุฟเฟ่ขนุนครับโอ้โหสุดยอดนะเอาเดี๋ยวเราตัดดูว่าได้กี่ชิ้นนะโอ้ได้ อันละ2ชิ้น2ชิ้นนะ นี่2 4 6 8นะ ได้10ชิ้นพอดีครับมาเส้นหัวนี่อีกชิ้นหนึ่งนะได้10ชิ้นพอดีโอ้โหเยี่ยมเลยนะ นะ นี่2 4 7 8 9 10 11ชิ้นโอ้โหโอ้โห 7 8 9ชิ้นครับ9ชิ้นโอ้โหนับยังไง9ชิ้นครับโอเคเยี่ยมนะแล้วเรามาชิมกันดูเรามาชมกันดูนะเดี๋ยวลองชมดูลองผ่าตัดเป็นชิ้นนี้ได้ชมดูนะโอเคครับมาเยี่ยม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  โอ้ สุดยอดครับมากินขนุนอร่อยอร่อยกันที่ Koh Samui ครับมานะสุดยอดการเต้นพักผ่อนนี่การเต้นพักผ่อนนี่การเต้นพักผ่อนแล้วเดินไปเที่ยวชมสวนได้นะบรรยากาศดีมากๆนะเยี่ยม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 นะนะโอเคครับนะ